สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้Fear and Greed Index ยี่สิบเจ็ด จากเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า คลิปนี้มี สาม เรื่องมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องแรกพูดถึงข่าวของ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี เรื่อง สอง พูดถึงข่าวลือของพี่ตี๋ CZ กับโดนัลด์ทรัมป์นะข่าวที่บอกว่าทรัมป์จะเข้าไป take over บางส่วนของ Binance ยู เอส หรือเปล่า แล้วก็เรื่องสุดท้ายพูดถึงข่าวดังเมื่อคืน ลุงทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีสุราที่มาจากสหภาพยุโรป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาพูดถึง เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อน คนที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี Army น่าเห็นข่าวที่ ยู เอ อี ข่าวที่บอกว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้ใบอนุญาตกับบริษัท Ripple เป็นเจ้าแรกในการให้บริการด้าน Blockchain Payment นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องดี แต่สำหรับตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ชุมชนเล็งไว้ สอง อย่างที่จะทำให้ เอ็กซ์ อาร์ พี Moon อย่างแรกก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ อย่างที่ สอง คือคดีความต้องจบหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ล่าสุดมันมีข่าวว่าหน่วยงาน เอส อี ซี เนี่ยอาจจะประกาศให้ เอ็กซ์ อาร์ พี Token เข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ของ Commodity สินค้าโภคภัณฑ์ และถ้าเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยอาจจะหมายถึงการ settlement กำลังจะเกิดขึ้น และตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี ขออภัย Ripple กับ เอส อี ซี เนี่ยอยู่ในช่วงเจรจาที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ ข่าวนี้ต้องขอย้ำว่าเป็นข่าวลือที่ เอส อี ซี กับ Ripple ยังไม่ออกมา confirm อย่างเป็นทางการอะไรทั้งสิ้นว่าการเจรจาใกล้จบนะแต่เป็นข่าวที่ทำให้ชุมชน เอ็กซ์ อาร์ พี ทั้งงงทั้งดีใจนะดีใจว่ามันอาจจะใกล้จบ แต่งงว่าเดี๋ยวก่อนนะศาลตัดสินแล้ว เอ็กซ์ อาร์ พี Token ไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของ Security อยู่ดีๆ จะเอาไปใส่ Category นู้น Category นี้เพื่ออะไร ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะแต่ความที่ข่าวลือเนี่ยมันมาจากนักข่าวสาวอลิเนอร์เทเรตจากช่อง Fox Business และนักข่าวสาวคนนี้คือคนที่เคยออกมาบอกว่า Bitcoin อี ที เอฟ น่าจะผ่านวันนี้ Ethereum อี ที เอฟ น่าจะผ่านวันนั้น แล้วมันก็เกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้น เอ็กซ์ อาร์ พี Army จับตาข่าวนี้ให้ดี ใครมีข้อมูลอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวลือที่เมื่อคืนนี้ค่อนข้างเรียกว่าดังนะ เป็นข่าวที่ออกประมาณ สองทุ่มเวลาไทย ข่าวที่บอกว่าครอบครัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคุยกับทางพี่ตี๋ ซี ซี Binance ว่าอาจจะเข้ามาถือหุ้นบางส่วนของ Binance ยู เอส แล้วก็มีข่าวลือที่บอกว่าพี่ตี๋ ซี ซี เนี่ยร้องขอให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้อภัยโทษกับพี่ตี๋ ซี ซี นะครับ สองข่าวนี้พอออกมาโลกโซเชียลทุกคนดีใจนะตอนที่ออกมาเนี่ยทุกคนคิดว่า บี เอ็น บี to the moon Crypto to the moon Trump จะเข้ามาถือหุ้น Binance ยู เอส และอาจจะถือหุ้น Binance dot com ด้วยหรือเปล่า Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผลปรากฏพอข่าวมาไม่นานพี่ตี๋ออกมาสยบข่าวลือพี่ตี๋บอกว่า ทั้งสองเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงแกออกมาทวีตเนื้อๆนะฮะแกบอกว่าสองเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงยังไม่มีใครคุยกับผมเรื่องนี้เลย นะ และในฐานะที่ผมเนี่ยเคยเป็นคนที่เคยกระทำความผิด ถามว่าผมอยากได้อภัยไหมผมอยากได้อภัย คดีของผมเนี่ยผมเป็นคนแรกที่ติดคุกนะพี่ตี๋ติดคุก คดี Bank Secrecy Act หรือละเมิด Bank Secrecy Act การ ละเมิดการทำธุรกรรมกฎหมายธนาคารสหรัฐอเมริกา นะ เป็นคนเดียวที่ติดคุก นะครับ ถามว่าเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมในอนาคตก็เป็นไปได้ แต่ ข่าวที่ออกมาเนี่ยต้นตอมาจาก Wall Street Journal พี่ตี๋บอกไม่เป็นความจริง นะซึ่งมันก็น่าจะไม่เป็นความจริงเพราะอะไร ถ้ามันจริงเนี่ยนะนึกภาพสมมติลุงทรัมป์เข้ามา take over หุ้น Binance ยู เอส และให้อภัยพี่ตี๋เนี่ยดราม่าแน่นอน conflict of interest ผลประโยชน์ทับซ้อน นะครับคือต้องอธิบายก่อนพี่ตี๋เนี่ยทำความผิดแล้ว ถูกปรับแล้ว และ ติดคุกแล้วนะพี่ตี๋ติดคุกสี่เดือนที่แคลิฟอร์เนียไปลอกท่อ แต่ presidential pardon ในสหรัฐอเมริกาการอภัยจากประธานาธิบดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่การดึงคนออกมาจากคุกมันรวมถึงการลบล้างประวัติทั้งหมด นะสิ่งที่พี่ตี๋พูดถึงเนี่ยคือการเคลียร์ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตที่เคยทำนะ ถ้าพี่ตี๋ได้อภัยมันจะหมายความว่าอะไร immigration status สถานะ การเป็นต่างด้าวในสหรัฐอเมริกาเนี่ยของพี่ตี๋ก็จะคลีนจะไม่ติดว่าเอ้ยผมสมมติถือกรีนคาร์ด แต่ผมมีคดีติดนะตรงนี้จะถูกลบหมดพี่ตี๋จะกลายเป็น ซี ซี ที่ไม่มีคดีติดจะบินเข้าบินออกจดทะเบียนบริษัททำนู่นทำนี่ทำได้หมด นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นไปได้ในอนาคต แต่ถ้ามองแบบมุมมองชาวบ้านตามดำเนี่ย มันมีวิธีง่ายกว่านะสมมุติลูกชายลุงทรัมป์อยากจะถือหุ้น Binance ยู เอส ตั้ง แอล แอล ซี ตั้งนอมินีเข้าไปถือหุ้นก็ได้ไม่ต้องเปื้อนคุณพ่อ นะครับเพื่อนๆที่ตามข่าวนี้คิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะมาพูดถึงดราม่าภาษีที่เมื่อคืนนี้ผมตั้งกระทู้ดราม่าที่บอกว่าทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีสุราที่มาจากกลุ่มสหภาพยุโรป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนสมาชิก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าทรัมป์เอาจริง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มองว่า เดี๋ยวก็ยกเลิก นะ เรื่องนี้คร่าวๆคือ สหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียม ที่สหภาพยุโรป สหภาพยุโรปบอก เดี๋ยวจะขึ้นภาษีวิสกี้จากอเมริกา ตอนเดือนเมษายน นะ ลุงทรัมป์พอได้ยินปุ๊บ ควันออกหูลุงทรัมป์บอก งั้นเดี๋ยวจะขึ้นภาษีแชมเปญไวน์แอลกอฮอล์ทุกอย่างที่มาจากกลุ่มสหภาพยุโรป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกอย่างจากยุโรปเพื่อนๆนึกภาพ ไฮเนเก้นโดนแน่ เรมี่มาเตนเฮเนซี่ทุกอย่างโดนหมด นะนึกภาพแชมเปญขวดละร้อย กลายเป็นบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามร้อยดอลลาร์นะ สองร้อยดอลลาร์ที่ต้องจ่ายเพิ่ม ใครเป็นคนจ่ายคนอเมริกัน นะครับแต่เรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย ผลลัพธ์ อาจจะออกมาสองแบบนะลุงทรัมป์อาจจะเป็นประธานาธิบดีคนแรก ที่ปลุกความเป็นชาตินิยมได้แบบดีที่สุดและคนอเมริกันสุดท้ายดื่มของที่ Made in ยู เอส เอ นะตรงเนี้ย อนาคตไม่มีใครรู้ นะครับหลายอย่างที่ประธานาธิบดีทำหรือผู้นำประเทศ หลายประเทศทำเนี่ย บางครั้ง ไปได้ recognition หรือ ได้คำชมเชยแบบสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีให้หลัง นะแล้วนึกภาพถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย สมมติเมืองไทยทำแบบนั้นเนี่ยเพื่อนนึกภาพเมืองไทย สมมติ ปลุกให้คนไทย ดื่มสุราไทยเนี่ย นะอาจจะเป็นเรื่องดีคนไทย นึกภาพ เด็กวัยรุ่นเที่ยวผับ ซื้อเหล้าเลี้ยงสาวเนี่ย ถามน้องเอาสาโทไหมหรือข้าวหมากไหมนะประหยัดด้วย เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม